ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำข้าวหน้าหมูแดดเดียวหมูแดดเดียวนี่ผมจะใช้สันคอนะครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยอันนี้จะไปแช่แช่เย็นมานะครับเกือบแข็งเลย แช่เย็นมาเกือบแข็งนะครับก็จะได้หั่นง่ายๆได้ทรงเนี่ยมาดูใกล้ๆดิ นี่เห็นว่าได้ทรง ตอนนี้เราก็จะหั่นหนาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนี่ กะเอานะครับหนึ่งเซนติเมตรอย่าไปเป๊ะมาก หั่นเนี่ยหนึ่งเซนติเมตรนี่จะมีความหนานะครับก็จะได้เวลาไปตากแดดเนี่ย เอามาทอดนะครับเนื้อจะได้นุ่มๆเนื้อหมูนะครับสวยงามมาก หมูของเราก็หั่นเสร็จแล้วนะครับลายสวยงามมากเลยมาดูใกล้ๆ นี่สวยงาม พริกไทย เม็ดผักชี โขลกหยาบ พอ เครื่องที่โขลกไว้ งาขาว ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว เกลือ น้ำตาล น้ำมันงา น้ำมันพืช น้ำเปล่า เสร็จแล้วก็หมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน จริงๆแล้วก็จะหมักไว้แค่สองชั่วโมงก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มืดแล้วไม่มีแดด หมักเสร็จแล้วหนึ่งคืน เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตาก ใส่ตะแกรงย่างนะครับ มาลงมาดูดิ แหมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย งาเนี่ยเยอะๆเลยนะครับ เยอะมากๆเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับตากแดดแบบจัดๆเลย ก็ตากแดดมาได้หนึ่งแดดนะครับนี่มาดู หนึ่งแดดก็คือว่ากลับหน้าเนี่ยตอนตอนตอนบ่ายโมงเป็นอย่างเงี้ยเป็นตารางแบบนี้เนี่ยคือกลับหน้ามาแล้ว อย่างนี้นะครับเนี่ยอ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกัน ทอดเลยดีกว่า ทอดน้ำมันเยอะๆไฟไม่ต้องแรง ใส่ลงไป นี่นะครับเพราะว่าเรามีความหวานความเค็มแต่ทอดไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้ ทอดไฟอ่อนๆ สบายๆ ทอดแค่พอสุกนะครับ แบบเนี้ยใช้ได้แล้วพอ มีหมูก็ต้องมีไข่นะครับ เดี๋ยวทำไข่ดาวต่อเลย หมูแดดเดียวเนี่ยจะต้องมีน้ำจิ้มนะครับ ก็จะเป็นซอสพริกสูตรเผ็ดน้อย ไข่ดาวนี่จะเป็นซอสเหยาะนะครับ ซอสเหยาะ โอเค ข้าวหน้าหมูแดดเดียว พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูแดดเดียวนะครับ หั่นหนาๆเนื้อนุ่มๆกันเลยนะครับ มาพร้อมไข่ดาว น้ำจิ้มซอสพริก ผักชีโรยหน้า ข้าวหน้าหมูแดดเดียวขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็ หั่นหนาๆเนื้อจะได้นุ่มๆ จิ้มซอสพริก แบบนี้ นุ่มนวล วันนี้ไข่ทอดนานไปหน่อย ไม่เยิ้ม ไปครับไปครับไปครับ โอ้ กินไหมกินไหม กินไหม กินไหม เอามา เอาอะ เอาไป
เอาครับ